สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเคค่ะทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับเราเช่นเคยนะเรามาในทุน 3,000 นิดๆนะคะเหลือจากการถอนเนาะก็เหลือทุนวันนี้ทุนในพอร์ตของเรามีน้อยนะคะมีแค่ 3,000 เดี๋ยวเราวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะออกออเดอร์ให้ได้ชมกันแล้วกันนะคะสัก2ออเดอร์เนาะนะคะออเดอร์แรกขอ all in เลยแล้วกันนะคะถ้าชนะก็ไปต่อได้นะคะแต่ถ้าแพ้นะคะอาจจะต้อง ปิดคลิปเลยเนาะโอเคไหมเพราะว่าวันนี้ยอมเสี่ยงที่ เงินทุนเท่านี้ค่ะ 3,000 นิดๆนะคะที่เหลือจากการถอนนะวันนี้ก็เลยจะมา ลอง ปั้นกำไรให้ได้ชมกันด้วยเงื่อนไขของเทคนิค จีบคว่ำจีบหงายนะคะเหมือนเดิมเลยนะคะช่องเทรดง่ายๆของเราเน้นการออกออเดอร์ให้ได้ชมด้วยเงื่อนไขจีบคว่ำจีบหงายเท่านั้นนะคะทุกคนนะ เหมาะสำหรับนะคะช่องของเรานะคะเหมาะสำหรับ คนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะสมาชิกเทรดง่ายๆของเราเนาะที่ได้ซื้ออีบุ๊กไปหรือ ได้รับอีบุ๊กเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายไปนะคะหรือสำหรับคนที่นะคะซื้อคอร์สไปก็เหมาะมากๆเลยสำหรับ ช่องเทรดง่ายๆของเราก็พยายามดูคลิปกันบ่อยๆแล้วกันนะคะแต่สำหรับใครนะคะที่ พอดีจังหวะมองกราฟไปด้วยนะคะทุกคนนะแต่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีเทคนิคท่าไม้ตายของตัวเองนะคะก็ลองชมคลิปนี้ดูก่อนนะคะว่าถ้า มองแล้วชอบนะคะสามารถนะคะทักไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเรามีอีบุ๊ก ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเปิดคอร์สให้ได้จองเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะ สนใจคู่นี้นะทุกคน เขาตัดแรกลงมาแล้วนะพักเขียวตัวหนึ่งพักเขียวแท่งหนึ่งนะคะแท่งนี้ดูซิว่าถ้าเกิดว่าแท่ง confirm ของเขานะ ไม่ยาวมากเดี๋ยวเราจะกดซื้อลงในแท่งนี้ ในแท่งถัดไปนะนี่ตรงนี้ ได้อยู่ทุกคนนะ เราจะเน้นกินไส้นะทุกคนนะเพราะเขาเหมือนจะลงมาห่างจาก เส้นเหลืองแล้วนะคะขอวิ่งขึ้นชนเส้นเหลืองแล้วกันถ้าขึ้นได้ประมาณสัก ครึ่งแท่งของคอนนะเดี๋ยวเราจะกดซื้อลงนะทุกคนนะ โอ้สวย โอเคทุกคนมาลุ้นกันว่าออเดอร์นี้จะสามารถ ปิดต่ำกว่าจุดที่เราเข้าได้ไหมนะคะทุกคนนะ ขอให้ปิดต่ำกว่าจุดที่เราเข้าแค่นั้นค่ะ เราก็สามารถชนะตลาดได้แล้วนะคะทุกคน เทคนิคในการออกออเดอร์จีบคว่ำจีบหงายนะ รอย่อแล้วค่อยกดนะคะ โอ้วันนี้ราคาเราดีมากๆเลยนะทุกคนนะ มั่นใจมากๆว่าแท่งนี้จะปิดต่ำกว่าจุดที่เราเข้าแน่นอนนะคะ จุดนี้เป็นจุด follow ขาลงนะคะทุกคน อีกนิดนึง โอเคค่ะนะคะ วินตามเงื่อนไขของเทคนิคจีบคว่ำขาลงนะคะทุกคนนะ ใครยังไม่มีท่าไม้ตายอยากได้ท่าไม้ตายที่เทรดง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้นะคะทุกคนนะ เพราะว่าเทคนิคของเรานะคะ มีทั้งในรูปแบบของ อีบุ๊กนะคะ ถ้าใครอยากจะเอาไปอ่านนะ ก็สามารถทักไลน์เพิ่มเติมได้นะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ มีทั้งโปรแบบแจกฟรีให้นะทุกคนนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนยอดนิดนึงนะทุกคนนะ ทุนเรามา 3,000 เดี๋ยวเราเอากำไรนะคะ กำไรต่อ ในออเดอร์ที่2นะคะ ถ้าเราขาดทุนในออเดอร์ที่2 เราก็ยังมีทุนเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ขาดทุน แต่ถ้าเราชนะออเดอร์นี้นั่นแปลว่ากำไรต่อกำไรเนาะ ทุกคนเนาะก็จะปิดงานเลยนะ โอเค แผนเราวันนี้ประมาณนี้นะคะ ออกแค่2ไม้พอ 2 ออเดอร์พอนะคะ ไม่ออกเยอะนะ mindset การเทรดของโค้ชน้ำชานะ ส่วนมากจะออกออเดอร์ไม่เยอะนะคะ เน้นคุณภาพนะคะ ไม่เน้นปริมาณนะทุกคนนะ ช่วงนี้ก็เปิดอย่างน้อยๆ6คู่นะ เราก็เปิดขึ้นมาทั้งหมดแหละนะคะ 6-7 คู่เปิดมาค่ะนะคะ OTC ถ้าเกิดว่าเปิดประมาณ6คู่ขึ้นนะ ถือว่า OTC ก็ไม่ต้องเทรดนะคะ เทรดคู่ธรรมดานี้ดีแล้วนะ บางที OTC ของวันธรรมดานะ ก็วิ่งแปลกๆเหมือนกันนะคะ พวกนี้นะ ตีแนวทิ้งไว้ด้วยนะทุกคนนะ ถ้าเขาปิดต่ำกว่าเส้นนี้นะ ก็แท่งต่อไปก็น่าจะมีโอกาสลงได้อีกสักหนึ่งแท่งให้เรานะทุกคนนะ KC เขาเฉียงลงอยู่นะคะ แต่ต้องดูว่าเนื้อเทียนแท่งไม่ได้นะคะ ปิดเหนือไม่ได้ค่ะทุกคน ปิดเหนือจุดที่เราตีไว้ไม่ได้ แต่ถ้าวิ่งมาชนตรงนี้นะ อาจจะกดสวนขึ้นก็ได้นะ ไม่แนะนำนะคะ ไม่แนะนำให้สวน พยายามออกออเดอร์เทคนิคไหนก็ให้ออกออเดอร์เทคนิคนั้นๆ เป็นประจำสม่ำเสมอนะ คุณจะเห็นจุดเข้าที่แม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะมั่นใจในเทคนิคมากขึ้นเนาะ พยายามอย่ากดสวนนะคะ บางคนนะ ก็อาจจะมีหลายๆคนเนาะ เทรดมานานอาจจะแบบว่า มันไปไกลแล้วก็อาจจะกดสวนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีประสบการณ์ มีวิธีการมองอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่สำหรับเทคนิคจีบคว่ำจีบหงาย พยายามเน้นจุด follow เทียบเงื่อนไขแค่นั้นเองนะคะ พยายามเทียบเงื่อนไข อย่าพยายามกดสวน ในเทรนด์ของเขานะคะ โอเค ขออีกสัก1ออเดอร์ แผน 2-2 เราก็ยังใช้งานได้ดีนะคะ ชนะ2ไม้ติดปิดงาน แพ้2ไม้ติดปิดงาน เอา นี้ตัดเร็วจังเลยนะทุกคนมา น่าจะขึ้นได้นะ MACD เหมือนฉีกขึ้นอยู่นะ มารอราคาดีค่ะ ถ้าได้ราคาดีกด นิดหนึ่ง อีกรอบค่ะ โอเค ได้นะทุกคนได้ราคาดีนะ แต่ต้องมาลุ้นกันนะว่าออเดอร์นี้จะสามารถปิดเหนือจุดที่เราเข้าได้ไหมเอ้ยอย่าเพิ่งลงสิ ขอขึ้นไปลูก ขึ้นไปหากริดบนเลย ยังมีช่องให้สามารถวิ่งขึ้นไปต่อได้นะ ไป ขึ้นก่อนนะ ขอออเดอร์นี้ขอกำไรต่อกำไรนะคะ ทำไมลงเยอะขนาดนั้นล่ะ นิดนึง ขอขึ้นไป ขึ้นไปลูก จะไหวไหมอ่ะ ขึ้น นิดนึง โอ้ เห็นไหมคะ รอดตายแบบเฉียดฉิว แต่จริงๆเราออกออเดอร์ตามเงื่อนไขแล้วค่ะทุกคนนะ ก็สามารถเอาชนะได้ตามเงื่อนไขในจุด follow เนาะ ก็กำไรต่อกำไรนะคะ ทุนเรามาที่ 3,000 ตอนนี้บวกกำไรมาเพิ่มที่ โอ้กำไรเกินตัวค่ะ เกิน 100% แน่นอนนะคะ โอเคกำไรเกินตัวก็ปิดค่ะนะคะชนะ2ไม้ติดปิดงานเนี่ยค่ะ เรามองว่าเนี่ยเขาน่าจะวิ่งมาหาบริเวณนี้ได้ ก็ยังถือว่ามีช่องว่างให้เขาสามารถวิ่งขึ้นต่อได้นะทุกคนนะเงื่อนไขทุกข้อครบนะคะ จีบหงายในจุด follow นะท่านี้นะ โอเค ใครสนใจอยากจะเรียนรู้เทคนิคดีๆ เทคนิคง่ายๆ แบบนี้สามารถทักไลน์สอบถามข้อมูลกันเข้ามาได้ เดี๋ยววางลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้สามารถทักไลน์เรามาได้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่ยังไม่มีบัญชีในการเทรดแนะนำสมัครภายใต้ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้แล้วแจ้งรับอีบุ๊กได้ฟรีนะ โปรดีๆแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ผ่านมาชมคลิปนี้เท่านั้นนะทุกคนนะ โอเคกำไรเราพอเหมาะพอควรนะกำไรเกิน 100% วันนี้ขอปิดงานเพียง 2 ออเดอร์ติดปิดงานค่ะนะคะ เอาเป็นว่าจีบคว่ำจีบหงายเราวันนี้ทำงาน win 100% ค่ะ โอเคนะ ค่ะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะเราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ